ครับมื้อนี้กะตามนัดนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย สิพาไปเอาแมงคามครับ มื้อนี้กะทีมงานครับ
สวัสดีครับ
ครับผมครับ
ผมแบงค์ครับ
ครับไป ไปพากันไปเฮา ไปพี่น้อง ป้ามันครับพี่น้องเอ้ยนี่แหละ เดี๋ยวทีมงานเฮาครับฝีมือ มันต้องพูดถึงครับเซียนครับเซียนแมงคามครับ เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งครับมื้อนี้ เมื่อวานในฝนตกครับไม่ได้ถ่ายครับ มีคู่มือครับแมงคามนี่ก็ได้
แม่นนะยาวยาว ยาวผมโอ้
แมงคามมีหลายต้นอยู่ครับเดี๋ยวให้มาเบิ่งต้นใกล้ๆนี้ก่อนครับ ว่ามันสิมีบ่ครับ ตามเซียนเพิ่นไปครับพี่น้อง บรรยากาศรอบๆครับเด้อ เป็นไง มาฮอดต้นมันแล้วครับพี่น้อง ฮอดต้นมันแล้วครับ นี่ครับต้นมันครับ นี่ครับ ใบเล็บๆนี่นะครับ เดี๋ยวเซียนเพิ่น สิขึ้นสะเหล่าเลยครับเด้อ ใช้แมงคาม ขึ้นขึ้นดูเซียน
ขึ้นบุเป็น
เห็นได้เอาซะ
ทิพย์เล่า นี่แล้วเห็นสิแล้วค่ะ เออเดี๋ยว เรือ มันมีอยู่ติก็เครื่องนี่
ไหนๆเอาเราลองดู
นี่
เอาไหมเอาไหมนี่ดิ
เรือ
นี่พี่น้องในตัวนึงเลยครับ เก็บมาเก็บมา นี่นะนี่นะนี่นะนี่ นี่นะนี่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 
ซูม
นี่นี่นี่ อ่า นั่นแหละครับหนึ่งตัวครับ ไปเอาต่อไป
มันไม่ไอ้พูดถึงเนี้ยพูดถึงเนี้ย เปิดก่อนได้ ตัวเทิงบ่ค่อยมีละตัวไตผุดไหล ตัวตาย
ใต้ใด
ตายไปแล้ว
ไปไปใครบ่มีกลับไปเบิ่งต้นมันหลายๆพุ่นแล้วเขาเขาเอาอีกก่อนเขาเอาอีกเบิ่งดู
นี่ ลูกไปแล้ว
บินบินบ่บินบ่ เก็บเออได้สองได้สองแต้มนะครับพี่น้องเอ้ย โอ้เซียนอะไรครับ
นี่ตัวนึง
สาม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 แต้มนะครับ
เป็นแล้วมันให้ตัวนึง
เซียนอะไรเซียนอะไรครับ ฝีมือครับประสบการณ์ครับพี่น้องเอ้ย
น้ำเปิดหาดิ บิเจอแล้วมากับมึง
มันอยู่แบบนี้ครับต้น ต้นก้ามปู ต้นสะคามบ่หรือต้นหยัง ต้นสะคามครับพี่น้องเอ้ย ไม้สะคามมันอยู่ไม้สะคามครับ ใบรีบๆนี่ครับ
เดี๋ยวได้เจอแล้ว
ต้นแมงคามครับพี่น้องเอ้ย
เอาเอามาใส่นี่พุ่งไว้
เด็กโตเด็กโต
ได้สี่ตัวแล้ว
เอามาเบิ่งดูมาเบิ่งดูมาเบิ่งผลงานดู
แป๊บเดียวนึงได้นี่นะ
เออเดี๋ยวได้สี่ตัวแล้ว เยี่ยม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 โอ้พี่น้อง เซียนอะไรครับพี่น้องเอ้ยสี่ตัวแล้วอ้าวลองเอาเอาถึงดูเห็นไหน เห็นไหน
อู้ไม่ขาดตาย
เฮ้ย
เงินเงินเงินเห็นแล้ว
บิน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 ผู้ มันบินไป มาสาวมาสายวะ
ไปเบิกตัวตายก่อนมันเอาขึ้นมา
ไปไปไปเบิ่งต้นไม้บ่ ต้นนั้นอะไรก็นี่บ่ต้นน่ะ
เออหลอดตัด
ไปไปไปอยู่ใช้ต้นมัน
มา
โอ้โอ้ ไป เบิ่งเบิ่งเหยียบมันเขาเด้อ พี่น้อง มันไทยมาทำลายปืนในหมู่นี้ครับพี่น้องเอ้ย ปืนของเล่นบ่ครับนี่ ว้าย ไปพี่น้องติดตามไปครับ มีบ่ หื
เลือดตายบ่ค่อยเห็น
บ่เห็นเดี๋ยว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  ที่เห็นอันไหนอ่ะนะ
แต่เรา
จะเล่าเลยบอกอาจัดการ
ให้โบราณเลย เอาเด้เด้ เด้ลูกนะ
นี่โอ้เห็นอยู่กับปั๊มอยู่ครับพี่น้องเห็นอยู่ป่ะพู กดโปดอยู่ครับ จะป่ากันพู
เอาได้อยู่แต่เอามาโยน
เออมันอยู่แบบนี้ครับพี่น้องเอ้ย
ได้แล้ว เป๊ะ
เด้เป๊ะไปเอา
ในน้ำนะ
ได้อีกแต้มแล้วครับได้อีกแต้มแล้วพี่น้อง
แม่ตัวแม่ นั่นดิ ตัวผู้ยังบ่ตกอยู่ตัวแม่ตัวแม่
ลายโตอยู่ครับ แต่ไม่ค่อยตกครับ นี่ดิบิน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 
พี่พี่มา เนี่ยแม่ จ้าพอเลยตกเราตกตกเราแบบนี้ค่ะนะ
อยู่ป่า
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน
เสียวได้บอกอยู่ป่า
เดี๋ยวเอาเบิ่ง มีหกตัว
เดี๋ยวหกตัวแล้วครับพี่น้องเอ้ย
ตัวตัวแม่จะส่งกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวหกตัวแล้วครับนี่ครับ ต้นนี้มันมันเอายากครับมัน มันเหนียวครับ ตกแต่เศร้ากว่านี้ครับมันตกดีครับ
ตัวนี้เด็ก มันตกหลายแล้วหลายมือลงเลยจะมาเบิกที่นึงเต็มเลยแหละ
เมื่อวานนี่ก็เอาเมื่อวานได้หลายครับเมื่อวานนี่ มันมักติดต่อกันพวกครับมันต้องสองสามมื้อทำเอาทีนึงครับ
อายุเอฟตัวเมื่อวานนี่นะ
จะได้หลายครับ
หาโรงเรียนก็มีหลาย
ได้บหลายครับพี่น้องเอ้ย
กำแพงโรงเรียนก็มีหลายนะพอเอ้ย
มื้อนี้ก็พ่อทำนี่แหละครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาใส่ชายมาเบิ่งอีกทีนึงครับเฮา นี่ครับ
ตอนไม่บ่ายมันมาอีกไอ้ลุงไอ้มันจะมาเกาะเออหลายใช่ละถ้ามันไม่ตัวแม่นะมัน
โยกโต เดี๋ยวไปบ่ายเจอกันเนาะ
รถตัวผูกอะ
ไปเฮา กลับบ้านก่อนกลับคนก่อน แล้วทำมาใหม่ครับ รอบสอง